สวัสดีครับ ก็กลับมาอยู่กับสายเป็ดเช่นเคยครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปครบปีหนึ่งแล้วลำบากมากสำหรับชาวอนิเมะเนาะเพราะว่าโควิดอะไรแบบนี้มันก็ทำให้อนิเมะหลาย ๆ เรื่องเลื่อนไปเหมือนกัน แล้วก็เป็นอีกปีหนึ่งครับที่ผมรู้สึกว่าอนิเมะมันน่าจดจำน้อยไปหน่อยน้อยเรื่อง มันก็มีนะ แต่ผมว่าปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างจะเงียบเหงานิดนึงอาจจะเป็นเพราะโควิดด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะและคลิปนี้ครับเราก็จะมาสรุปอนิเมะที่ผมชอบแล้วกันแบบเป็นสาขาต่างๆ อะไรแบบนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นแตกต่าง หรือหลาย ๆ เจ้าหลาย ๆ อะไรแบบนี้อาจจะเห็นแตกต่างนะอันนั้นก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าความชอบเนี่ยมันแล้วแต่ใครแล้วแต่มันจริงๆแล้วตอนนี้ก็background แปลกๆเนาะอยู่ในป่าก็ผมกลับมาอยู่บ้านครับตอนนี้อยู่นครพนมครับอากาศเย็นดีมากตอนนี้ก็ปีใหม่นานๆกลับทีเนาะ สำหรับสาขาแรกที่ผมอยากจะพูดถึงนะคืออนิเมะที่เขาเรียกอะไรเดียน่ารำคาญ เป็นน่ารำคาญ of the season แล้วกันคือเรื่องเนี้ยต้องมาจริงๆว่ะผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยพระเอกแม่งน่ารำคาญมากเรื่องเนี้ยเอาเป็นชื่อย่อแล้วกันเพราะว่าชื่อเรื่องเรื่องเนี้ยมันยาวมาก และเรื่องนั้นก็คือ Full Dice RPG ครับโอ้โหบอกเลยครับว่าเรื่องนี้พระเอกน่ารำคาญมาก เป็นตัวละครที่น่ารำคาญจริงๆอะแต่เข้าใจได้ครับว่าเรื่องนี้มันทำออกมาแบบเหมือนล้อเลียนคิริโตะอะไรประมาณเนี้ยคนเขียนมันคงอารมณ์ประมาณหมั่นไส้คิริโตะอะไรประมาณนี้โอ้โหพระเอกเรื่องนี้มันแย่มากแย่ทุกส่วนจริงๆ ความน่ารำคาญ ความกากอะไรแบบนี้โอ้มันมีครบจริงๆ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เหมาะมากครับกับน่ารำคาญ of the season มันน่ารำคาญจริง แต่เอาจริงๆมันก็ไม่ได้แย่นะแค่มันน่ารำคาญเฉยๆต่อไปเอาอะไรดีเอาดราม่า of the season ดีกว่าโอ้โหคือดราม่า of the season เนี่ยผมจะบอกว่าเรื่องเนี้ยเป็นสุดยอดของสุดยอดความดราม่าเลยคือแบบมันน่าจะได้ที่หนึ่งไปแบบง่ายๆเลยอ่ะเพราะว่าเรื่องเนี้ยผู้คนสนใจมาก ผู้คนแบบอยากจะรู้ว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นยังไงวะตอนที่มันเปิดตัวมานะคลิปผมเนี่ยแบบกราฟพุ่งมากๆ ยอดรีวิวอนิเมะเรื่องเนี้ยอยู่ประมาณ 2-3 หมื่นอ่ะคือแบบเป็นอนิเมะที่ทำให้ยอดสูงที่สุดแล้วนะโกนหนวดไปทำงานและมาพบเธอ เรื่องนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่เป็นกระแสแบบหนักหน่วงมาก เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันครับซายุตอนแรกเนาะมันจะแบบนั่นแหละไม่อยาก spoil นะแต่บอกเลยว่าเป็นดราม่าที่เอาเรื่องเอาเรื่องแต่เอาจริงๆนะผมว่าเรื่องเนี้ยมันแบบมันดราม่าแค่ช่วงแรกว่ะช่วงหลังๆมันก็แบบเหมือนมัน soft ลงอ่ะแต่มันก็ไม่ได้แย่นะแต่มันก็นั่นแหละมันก็ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่หลังๆ โดยเฉพาะตอนที่มันตัดฉากมันตัดหลายๆ อย่างจากนิยายไปเยอะมากเรื่องเนี้ยผมมาลองคิดดูนะถ้าเกิดว่ามันไม่ตัดอะไรออกไปเลย ผมว่ามันน่าจะดีกว่านี้ แต่อันนี้มันตัดเยอะมาก โดยรวมก็ถือว่าดีครับทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็ดึงอารมณ์คนดูออกมาได้เยอะมากๆนะเพราะไม่งั้นก็คงไม่มีใครสนใจมากขนาดนี้เนาะ ต่อไปครับผมว่าเราไปฟิน of the season ดีกว่า น่าจะเข้าใกล้ความเป็นสายเป็ดขึ้นมาทุกทีทุกทีแล้วคือโอ้โห เรื่องนี้นะ ผมบอกเลยว่ามันก้ำกึ่งออกเป็น comedy ซะมากกว่า แต่ไม่รู้ทำไมผมว่ามันออกแนวเขินๆน่ะดูแล้วมันเขินน่ะและเรื่องที่ผมพูดถึงก็คือยายตัวแสบแอบน่ารักนางาโทระ ผมบอกเลยว่าเรื่องเนี้ยคือไม่รู้อะมันแกล้งกันจริงนะมันแกล้งกันแบบว่าบางทีมันก็แกล้งแรงนะแต่ไม่รู้ทำไมวะกูเขินอะกูแบบผมรู้สึกแบบไอ้เชี่ยแม่งน่ารักมากเลยอะมันมีหลายคนนะที่ออกแนวประมาณว่าเฮ้ยไม่ชอบเรื่องนี้เพราะว่านางเอกมันแกล้งบ่อยอะไรแบบนี้แต่ไม่รู้สิสำหรับตัวผมอะผมรู้สึกว่าไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งน่ารักอะมันแกล้งกันแบบว่าแกล้งกันแบบน่าจิกอะแล้วพอแบบไอ้พระเอกเราเนี่ยแบบลุกคืนบ้างอะไรแบบนี้แล้วนางก็จะเขินเลยแล้วผมว่ามันเป็นแบบมันเป็น moment ที่แบบว่าเขินนะดูแล้วเขินมากเลยเรื่องเนี้ยแล้วงานภาพตัวละครอะไรแบบนี้โอ้ตอนที่เธอเขินอะไรแบบนี้นะมันมีแบบหลายสีหน้ามากผมเรียกได้ว่านางอาโทระเนี่ยเป็นบุคคลร้อยสีหน้าของซีซั่นนี้เลยคือแบบหน้าเธอเปลี่ยนได้ตลอดอะแบบ มันดีอะแล้วยิ่งตอนที่แบบว่าทำมือเป็นหนวดปลาหมึกไม่น่ารักมากเลยอะเขินเขินครับดูแล้วเขินจริงเรื่องเนี้ยถึงบางคนอาจจะไม่ชอบนะแต่ผมยกให้เป็น Fin of the Season เลยจริงๆสุดยอดมากชอบมากเรื่องเนี้ยลองไปดูได้ครับผมแนะนำ โอเคครับก็มาถึงหัวข้อรองสุดท้ายแล้วแต่ผมบอกได้เลยว่าหัวข้อเนี้ยเป็นหัวข้อหลักของสายเป็ดเลยเป็นทุกอย่างของสายเป็ดเพราะว่าผมชอบแนวนี้มากๆนั่นก็คือ Loli of the Season ครับ <laughs> นั่นแหละ ไม่รู้ใครชอบไม่ชอบนะแต่ผมชอบมากและสาขานี้ผมก็ไม่สามารถยกให้เรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ผมมีในใจ2เรื่องเรื่องแรกก็คือ jahy-sama ก็เพิ่งจะจบไปเนาะมี20ตอนโอ้ยจาฮีนี่บอกได้เลยครับว่าโคตรน่ารักตอนแรกหน้าหมั่นไส้มากเลยนะตัวละครเนี้ยตอนแรกแบบหยิ่งๆเนาะแบบน่ารำคาญนิดนึงแต่พอแบบอยู่โลกมนุษย์ไปเรื่อยๆเจอคนนู้นคนนี้แบบมันน่ารักอะตัวละครมันน่ารักขึ้นอะมันเหมือนแมวป่าแมวดุๆอะไรแบบเนี้ยพออยู่กับคนนานๆเข้าเลี้ยงนานๆเขาก็เชื่องอะไรแบบนั้นผมรู้สึกแบบนั้นนะเรื่องเนี้ยแล้วท่านจาฮีนี่บอกเลยว่าร่างเล็กก็น่ารักร่างโตก็น่ารักและเรื่องที่2ก็คือล่าสลามมา300ปีรู้ตัวอีกทีก็เวล max แล้ว เรื่องนี้จะว่าโลลิมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะก็คือมันก็มีตัวละครโลลิอยู่แต่มันก็มีตัวละครอื่นๆผสมมาด้วยแต่ใจความหลักๆเลยคือยูริซะมากกว่าเรื่องนี้ผมเรื่องนี้ผมติดตามมาตั้งแต่มังงะเลยครับแล้วก็รู้สึกว่าชอบอะรู้สึกว่าชอบแบบความสบายๆในเรื่องนี้มันสบายมากอะแล้วนางเอกหรือจะเรียกพระเอกดีวะเรียกพระเอกแล้วกันพระเอกเราก็แบบฮาเลมอะแบบว่ามีเด็กๆเยอะอะไรแบบนี้ ชอบชอบชอบงานภาพก็ทำออกมาได้ดีนะว่ะปีนี้แบบโลลิดีๆก็เยอะนะ และมาถึงหัวข้อสุดท้ายครับหัวข้อนี้คือ Anime of the Season สำหรับเรื่องที่เราจะพูดกันเนี่ยงานภาพอาจจะไม่เท่าไหร่ผมพูดอย่างนี้งานภาพอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ด้านเนื้อเรื่องนี่สิ ด้านเนื้อเรื่องนี่แบบ เข้มมากเข้มจัดผมไม่เคยเจอนิยายหรืออนิเมะที่มันเขียนแบบเลียวขนาดนี้มาก่อนครับเป็นเรื่องที่ทำให้ผมกลัวมันสุดในด้านเนื้อเรื่องมากๆผมว่าเนื้อเรื่องแบบนี้หาตัวจับยากมากๆครับคนเขียนนี่แบบผมว่าคนเขียนมันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างอาจจะเป็นคนเก็บตัวมาก่อนหรือเปล่าอะไรแบบนี้นั่นก็คือเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนั่นเองครับโอ้โห ต้องตบมือให้จริงๆครับเรื่องนี้มันสุดยอดมากสุดยอดในด้านเนื้อเรื่องมากๆและผมเชื่อว่าอีกหลายปีเลยแหละกว่าจะมีเรื่องไหนมาเทียบเรื่องนี้ได้เพราะว่ามันสุดยอดจริงๆถ้าคุณดูอนิเมะมาแล้วอะคุณว่าสุดยอดขนาดไหนอะนิยายเป็นมากกว่าโอ้โหนิยายนี่คือแบบเข้มจัดอะแบบเข้มจัดอะลองกลับไปดูรีวิวนิยายได้ผมทำไว้คลิปหนึ่งคือแบบโอ้เนื้อเรื่องผมไม่คิดว่ามันจะกล้าใส่อะไรแบบนี้เข้ามาในนิยายบอกได้เลยว่าสุดจัดใครที่ไม่ได้ดูแล้วผมบอกเลยว่าคุณพลาดมากเหมือนตัวเอกเป็นคนหื่นๆอ่ะแบบเป็นคนจริงๆอย่างเราเนี่ยแหละแล้วก็มีนิสัยแบบคนจริงๆอ่ะไม่ได้เป็นแบบคิริโตะที่แบบว่าหล่อเท่ทั้งวันหรือแบบบ้าบอทั้งวันมันก็ไม่ใช่อ่ะคือเรื่องนี้มันมีความเป็นคนสูงมากพระเอกมีความเป็นคนจริงๆคนที่แบบรักตัวกลัวตายแล้วก็เงียบ คือแบบมันทำให้เห็นแบบถ้าจะทำนิยายหรืออนิเมะแนวเนี่ยมันก็ทำได้จริงๆนะเว้ยแล้วมันก็ออกมาดีด้วย สุดยอดจริงๆเรื่องเนี้ยถ้าใครยังไม่เคยดูผมบอกคุณโคตรพลาดและภาค3ก็กำลังจะตามมานี่ก็เป็นเครื่องการันตีได้แล้วครับว่ามันสนุกขนาดไหนแล้วตัวอนิเมะเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ตัดฉากสำคัญอะไรในนิยายไปมากนะแต่ก็ตัดไปพอสมควรแต่ก็ยังอยู่ในจุดที่ถือว่าโอเคครับแบบว่าแฟนนิยายก็พอรับได้ก็ประมาณนี้ดีกว่าสำหรับ Anime of the Season ปีนี้เนาะก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ได้ครบ 1,000 Subscribe เนาะเปิดสร้างรายได้ได้ถึงจะไม่เรียกว่ารายได้ก็เถอะแต่ก็เปิดได้แล้วแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็มี sub อยู่ 1,666 คนที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยนะเป็นตัวเลขที่เยอะมากครับขอบคุณจริงสำหรับ no name อย่างผมในแค่นี้ก็โอเคแล้วแล้วก็ปีหน้าก็ได้มาคุยกันอีกยาวๆครับผมปีหน้านี่มีอนิเมะจ่อรอเยอะมากไม่รู้ว่าจะพูดหมดไหมซีซั่นหน้านี้ก็โอ้โหดูเดือดแล้วนะซีซั่นหน้านี้ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็ก่อนจะไปครับก็อย่าลืมกดแชร์ครับโอ้กดแชร์สำคัญจริงๆนะกดแชร์เนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีมากสำหรับผมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับปีนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย